ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับพี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะครับผมช่างพรนาถ่อนนะครับ วันนี้ก็ จะมา รีวิวนะครับ ผลงานนะครับที่ส่งลูกค้านะครับเพื่อเป็นหลักประกันนะครับว่าส่งของจริงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ทำปลายทางนะครับ คือ คนที่โอนมานะครับได้รับของจริงแน่นอนนะครับไม่มีการหลอกนะครับ ผมก็ วันนี้ก็จะมาส่งงานของลูกค้านะครับ วันนี้ก็เป็นมีดการเกษตรนะครับรถการเกษตรเขาสั่งมาหลายวันแล้วครับ ก็ทยอยทำไปนะครับ ก็รอส่งทีเดียวนะครับ รอทำทีเดียวก็ไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับก็ลุยงานนะครับ ลุยทั้งงานมีดสวยงามนะครับมีดประเภทสวยงามนะครับ ก็แล้วก็มีดการเกษตรนะครับเน้นการใช้งานนะครับวันนี้ก็จะมาส่งงาน มีดการเกษตรเน้นใช้งานนะครับ ก็ ลูกค้าก็สั่งหลายวันแล้วนะครับก็สะสมกันมานะครับ ก็ พวกนี้ยังไม่ขึ้นคมนะครับ ยังไม่เก็บรายละเอียดนะครับก็เขียนรายชื่อไว้แล้วก็เก็บ รายละเอียดแล้วก็ส่ง พวกนี้จะเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับงาน จะเป็นงาน หยาบนะครับ พวกนี้นะครับจะเป็นงานหยาบนะครับ จะไม่ใช่งานร้อยนะครับงาน 70-80% นะครับจะเน้นการใช้งานนะครับ ทำจะง่ายกว่านะครับ ข้อดีของ ลูกค้าก็จะได้ถูกลงนะครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เวลานะครับเวลาทำถ้าได้เร็วนะครับก็ราคาก็ drop ลงให้ลูกค้านะครับต่ำลงมาให้นะครับ ถ้าทำยากก็บวกราคาเข้าไปนะครับ มันเป็นสัจธรรมนะครับมันเป็น กฎนะครับ กฎธรรมชาตินะครับ พวกนี้นะครับที่ ไม่มีกระดาษนี้นะครับจะเป็นมีดที่เขาสั่งมานะครับ สั่งมาแต่ เวลาทักไปเขาไม่ตอบนะครับพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ลูกค้าท่านใดทักมาผมขายทันทีนะครับพวกนี้ครับ ขึ้นคมให้แล้วก็ขายนะครับ เพราะว่าท่านถือว่าท่านไม่ตอบนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเฟซการ์ตูนพวกดอกไม้พวกรูปโป๊นะครับ ก็จะมีปะปนมาหน่อยบางทีก็ตัวจริงก็มีนะครับแต่บางทีเขาอาจจะไม่พร้อมนะครับ ไม่พร้อมเรื่องเงินเรื่องทองนะครับไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันนะครับก็ ถ้าพร้อมค่อยว่ากันใหม่นะครับ ตอนนี้ ประมาณเที่ยงนะครับเก็บ รายละเอียดพวกที่ล้มๆนอนๆอยู่นี่นะครับ แล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ได้แน่นอนนะครับ ที่ผมทักไปนะครับ นี่ก็พี่ประสิทธิ์พี่วิรัตนะครับ ร้อยตำรวจเอก สุขสันต์นะครับ ร้อยตำรวจเอกสุขสันต์นะครับ ท่านก็ให้เกียรติอุดหนุนมานะครับหลายคนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณที่เชื่อใจนะครับ บางคนก็ว่า ทำไมไม่ทำปลายทางมันก็ไม่ค่อย มีเวลาไปทำนะครับ ก็ โอนตรงนี้ก็ยัง ทำไม่ค่อยทันลูกค้าแล้วนะครับเพราะว่าผมก็ทำ มีดสวยงามเพิ่มด้วยนะครับ ทำมีดสวยงาม นะครับ ส่วนมีดนะครับถ้าแตกหักนะครับแจ้งผมมานะครับราคา400-500ผมก็เปลี่ยนให้ได้นะครับไม่อยากให้ ลูกค้าเสียเงินฟรีนะครับ ไม่ว่ากันนะครับแตกหักก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมีดนะครับช่างทุกช่างมันต้องแตกหักนะครับ100เล่มก็จะมีอยู่ 3-4 เล่ม 5 เล่มนะครับ มันต้องมีการผิดพลาดบ้างบางทีเรานวดเราตีมันร้าวข้างในก็มีนะครับ การชุบการอบก็แตกก็มีนะครับก็ ผมก็รับประกันให้ลูกค้านะครับถ้าแตกหักก็แจ้งมานะครับ ไม่มีปัญหานะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับบางทีก็ ช้านิดนึงนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับ บางทีก็เร็วนะครับเพราะว่ามันขึ้นงานต้องขึ้นพร้อมกันนะครับ ครับก็ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่า เงินที่ท่านเสียมานะครับ จะไม่มีการเสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับจะได้ประโยชน์อย่างสูงสุด ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับบางคนที่เชื่อใจนะครับ แบบสั่งทางโทรศัพท์ก็มีนะครับไม่เห็นหน้าก็ยังโอนมานะครับคน นะครับ คนเนี่ยสุดยอดเลยนะครับไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็โทรมานะครับโทรมาว่าขอปลายทางหน่อยปลายทางหน่อย ขออีก กลัวผมหลอกก็มีบางคนก็ ไม่เห็นหน้าก็เอาบัญชีมานะครับโอนนะครับโอน อย่างพี่อะไรเนี่ย ที่อยู่ศรีมหาโพธิ์นะครับ ดู ปราจีนบุรีนะครับ คนนั้นก็ สั่งทางโทรศัพท์เลยนะครับโอน แล้วแจ้งผมก็ส่งให้นะครับ พี่วิรัตนะครับ อยู่ศรีมหาโพธิ์นะครับ คนนี้แน่นอนครับ ใจเต็มร้อยนะครับ โอนเลยนะครับ ก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ก็โอน ไม่มีเฟซไม่มีไลน์ ครับหากันไม่ได้ก็โอน นะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่อุดหนุนนะครับ ที่เชื่อใจกันนะครับ แล้วก็ ขอให้ ลูกค้านะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับ ไม่เป็นโรคเป็นภัยนะครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับ มีความสุข นะครับ ทุกๆคนนะครับที่อุดหนุนนะครับ แล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ